วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา มีการจัดงานบุญพร้อมกับฟังเทศน์อย่างยิ่งใหญ่ ชายคนหนึ่งได้มานั่งฟังธรรมอยู่บนศาลาวัด และในขณะที่นั่งฟังอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นคนกำลังตกปลาอยู่ในบ่อน้ำที่วัด แล้วก็นั่งคิด ปนกลด่าคนตกปลาอยู่ในใจว่าทำไมถึงทำเช่นนั้น ในวัดแท้ๆยังกล้ามาจับปลา ไม่กลัวบาปกรรมบ้างเลยหรืออย่างไร แต่แทนที่ชายคนนั้นมานั่งฟังธรรมจะได้บุญ กลับเอาจิตไปด่าทอผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา ในขณะเดียวกัน คนตกปลาก็มองเห็นคนที่มานั่งฟังธรรมบนศาลาวัด ใจก็ตั้งจิตขออนุโมทนาบุญ เพราะผมมันเป็นคนบาป ไม่มีโอกาสได้ไปนั่งฟังธรรมกับคนอื่นเขา ต้องเอาเวลามาตกปลาเลี้ยงชีพ เลี้ยงดูพ่อแม่ที่ป่วยหนัก เพราะเกิดมาจน จึงไม่มีวาสนาสร้างบุญแบบคนอื่น หากเกิดชาติหน้า ก็ขอให้มีโอกาสได้สร้างบุญเหมือนแบบท่านๆที่ได้นั่งฟังธรรม ด้วยเถิด เกิดมาชาตินี้มีกรรมหนัก ต้องชดใช้กรรมที่ก่อไว้ ปลาที่มาติดเบ็ดก็ขออย่าได้จองเวรกันเลย ถึงแม้คนตกปลาจะกำลังตกปลาอยู่ แต่จิตก็เอาแต่ภาวนาสาธุไปกับคนที่ฟังธรรม และขออโหสิกรรมปลาตลอด ทีนี้ทุกคนเข้าใจหรือยังว่าทำไมคนฟังธรรมถึงตกนรก คนตกปลาได้ขึ้นสวรรค์ ความหมายของกรรมดีและกรรมชั่ว มาจากเจตนา การมีเจตนาที่ประกอบด้วยกุศล คือกรรมดี แต่การมีเจตนาที่ประกอบด้วยอกุศล คือกรรมชั่ว อย่างชายที่ไปนั่งฟังธรรม ก็หลงคิดว่าตัวเองกำลังทำดีอยู่ แล้วก็เอาแต่มองคนอื่นที่ไม่ทำแบบตัวเอง ว่าเป็นคนไม่ดี ในใจก็เอาแต่ด่าทอคิดร้ายต่างๆนานา ในขณะที่คนตกปลา มีแต่เจตนาที่ดีต่อผู้อื่น เห็นผู้อื่นทำความดีก็ยินดีด้วยเสมอ การปฏิบัติธรรม เป็นการฝึกจิตให้สงบ เพื่อพัฒนาจิตของตนเองให้สูงขึ้น ไม่ใช่เอาไว้ข่มคนอื่น ให้ดูต่ำลง เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ทำแบบนี้ย่อมต่ำกว่า เจ้าสวดมนต์แต่ยังนินทา เจ้าทำทานแต่ยังเอาเปรียบ เจ้ามีความรู้แต่ชอบดูถูกคนอื่น เจ้าตัวสะอาดแต่ใจสกปรก เจ้าอยากได้มิตรแท้ แต่เจ้ากลับเป็นมิตรเทียม เจ้าบอกทำกุศล แต่หมายเอาชื่อเสียง เจ้ามีทุกสิ่ง แต่ไม่คิดแบ่งปัน เจ้าดูแลคนอื่น แต่ละเลยพ่อแม่ เจ้างดเนื้อสัตว์ แต่ข่มเหงเพื่อนมนุษย์ เจ้าหาตัวเองไม่เจอ แต่กรรมหาเจ้าเจอ พระไพศาลวิสาโล ได้บอกถึงพฤติกรรมที่คนเหล่านี้เป็น นั่นเพราะว่าเหมือนในสังคมทุกวันนี้ที่ชอบทำบุญ แต่กลับไร้น้ำใจ ทั้งๆที่การมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายในชีวิตประจำวัน แต่บางคนกลับดั้นด้นเดินทางไปไกลๆ เพื่อที่จะไปทำบุญวัดอย่างเดียว แต่กับคนทุกข์ยากไร้ตัว ไม่เคยแม้แต่จะเหลียวแลยื่นมือช่วย นั่นเป็นเพราะว่าคนเรามักจะชอบกระทำแต่สิ่งที่อยู่สูงกว่าตน เช่น พระสงฆ์ วัดวาอาราม แต่กลับละเลยสิ่งที่คิดว่าอยู่ต่ำกว่าตนเอง เช่น คนยากจนหรือสัตว์น้อยใหญ่